บทเรียน ชาวนารอฝน ชาวนารอฝน ฉันเป็นหุ่นไล่กา ชื่อฟางข้าว ฉันอยู่กับลุงมีมาหลายปีแล้ว สองปีมาแล้วที่ไม่มีฝน ข้าวของลุงมีก็ตายหมด ไม่มีนกมาแอบกินข้าว ฉันก็ไม่มีอะไรทำ ดูสิ ดินแตกระแหง แดดก็เปรี้ยง สงสารลุงมีจริงๆ สวรรค์กลั่นแกล้งหรืออย่างไร เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนั้น เดี๋ยวเรามาพบใน อี พี ต่อไปนะคะเด็กๆ วันนี้คุณ krunusra ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย